สวัสดีครับ วันนี้ โอเจสั Channel นะครับ เราก็ได้เชิญแขกรับเชิญมานะครับ เป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยโตเกียวนะครับ ก็มีโอกาสได้เรียนตั้งแต่ปริญญาตรีจนถึงปริญญาเอกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขอแนะนำน้องเพชรนะครับ น้องเพชรอยู่ในสายหรือยังครับ สวัสดีครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่โอ๊ค
สวัสดีครับน้องเพชรอ่า
ค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวแนะนำตัว
ครับเดี๋ยวน้องเพชรช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
โอเคได้ค่ะอ่าเพชรนะคะชื่อเล่นชื่อเพชรนะคะชื่อจริงชื่อดารินลัญจกรศิริพันธ์นะคะก็เรียนจบจาก อ่าโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะคะหลังจากนั้นก็คือสอบชิงทุนมอนบูโชนะคะแล้วก็ไปเรียนที่อ่ามหาวิทยาลัยโตเกียวนะคะตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาตรีเรียนอ่าสาขาวิทยาศาสตร์นะคะวิทยาศาสตร์ชีวเคมีแล้วก็ไปเรียนต่อปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกที่มหาลัยโตเกียวเหมือนกันนะคะแต่ว่าย้ายแคมปัสนะคะไปอยู่ที่ฮ่องกงค่ะก็เรียนเอกเภสัชนะคะสาขา Neuroscience ค่ะแบบประบัติประสาทวิทยาค่ะ
อืมครับก็สอบถามน้องเพชรนิดนึง
ค่ะ
น้องเพชรนี่ตั้งแต่ปริญญาตรีที่โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้เรารู้ได้ยังไงครับว่าเรามีมีการแนะแนวไปศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นระดับปริญญาตรีเนี่ยมีใครมาแนะแนวไหม หรือเรารู้ข้อมูลจากไหนครับ
อ๋อพอดีมี มีรุ่นพี่อะค่ะรุ่นพี่ที่เขาไปสอบผ่านมาแล้วเขาก็เอาข้อมูลมาแจ้งที่ทางแนะแนวของโรงเรียนค่ะก็เลยมีการแบบประกาศมานะคะเหมือนกับตอนแรกก็แบบพอรุ่นพี่สอบติดก็เป็นข่าวใหญ่นิดนึงเพราะว่าเอ่อมหิดลวิทย์ก็คือเหมือนเป็นปีแรกหรือสองปีแรกที่ที่ได้ทุนมาอ่าทุนบัมบูโชค่ะก็เลยเป็นข่าวใหญ่นิดนึงแล้วหลังจากนั้นก็คือมีประกาศมาเรื่อยๆก็คือแนะแนวเขาก็ติดตามข่าวสารให้ค่ะ
อ๋อเพราะว่าน้องเพชรนี่เป็นรุ่นแรกๆเลยแหละครับที่ไปทุนรัฐบาลญี่ปุ่นใช่ไหมทุนมันบุโชไป
คนที่สามใช่ค่ะคนที่สามของโรงเรียน
รุ่น โอ้โห อันนี้มีทางสถานทูตเอกอัครเอ่อสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยไปให้แนะแนวไหมที่โรงเรียนหรือว่าเราได้ได้รับรับข่าวจากรุ่นพี่เลย
อ๋อข่าวจากรุ่นพี่กับแนะแนวอะค่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้มีสถานทูตเข้ามาในโรงเรียนอะไรยังไม่จริงจังขนาดนั้นค่ะ
แล้วแล้วเราก็ไปไปสมัครสอบที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
สถานทูตนะครับ แล้วก็สอบตาม process อืม
ใช่ค่ะก็มีสัมภาษณ์รู้สึกจะครั้งหรือสองครั้งค่ะที่ที่สถานทูตค่ะ
งานแนะนำด้วยครับว่าถ้าเกิดน้องๆระดับมัธยมเนี่ยตั้งแต่ระดับมัธยมเนี่ยอยากจะไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวยังไงครับถึงเนี่ยอย่างน้องเพชรเนี่ยสามารถสอบชิงทุนรัฐบาลญี่ปุ่นไปได้ด้วย
อ๋อ ก่อนอื่นเลยนะคะก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษนะคะคือเป็นแบบโรงเรียนภาษาไทยธรรมดาเหมือนมหิดลก็เรียนเป็นภาษาไทยธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะก็คือก่อนอื่นก็คือจะแนะนำให้ลองอ่านหนังสือที่เป็น textbook ภาษาอังกฤษเพราะว่าข้อสอบเขาเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะถ้าเราอ่านโจทย์ไม่เข้าใจก็คือเราก็จะทำไม่ได้นะคะก็คือเพราะฉะนั้นวิชาหลักๆอย่างเช่นคณิตศาสตร์หรืออย่างเพชรสอบเพชรสอบชีวะนะคะก็คือเพชรจะอ่านคณิตศาสตร์กับชีวะที่เป็น
อืม ครับ
textbook ของภาษาอังกฤษนะคะคือก่อนอื่นเราต้องเข้าใจโจทย์ก่อนค่ะค่ะก็จะมีทริค
สมัยตอนนั้นนี่ต้องสอบกี่วิชานะครับ
ตอนนั้นสอบสอบสามวิชา
อืม
มันเคเคมีเนี่ยจะบังคับอยู่แล้วแต่เคมีมันเป็นสูตรเคมีค่ะมันไม่ยากนะคะแต่ว่าชีวะกับเลขนะคะที่จะยากหน่อยถ้าเราไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษมาค่ะ
ครับ อ๋อมีเคมีชีวะแล้วก็คณิตศาสตร์นะครับอ๋อแต่ข้อสอบทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้น เราต้องฝึกมีมีข้อสอบเก่าอะไรก่อนไหมก่อนที่เราจะไปสอบเนี่ยครับ
อ่ะข้อสอบเก่ามีค่ะข้อสอบเก่าก็คือจะมีรุ่นพี่เขาแชร์แชร์แชร์มาค่ะใช่ก็อย่างน้อยควรจะทำข้อสอบเก่าสักประมาณสองสามปีเพราะแบบอย่างคณิตศาสตร์อย่างเงี้ยเราจะอ่านทางได้เลยว่าอย่างน้อยเขาจะมีแคลคูลัสแน่ๆข้อหนึ่งเพราะว่าแบบสามปีที่ผ่านมามีแคลคูลัสหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าข้อมูลเพชรก็เก่ามากแล้วนะสิบปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็คือแต่ว่าแนะนำว่าถ้าจะถ้าจะเก็งข้อสอบอะไรเงี้ยก็คือเก็งตามข้อสอบเก่าค่ะ
อืม ครับอื ม ครับอ๋อถ้าเกิดเราได้งั้นอ่าแล้วแล้วตอนไปนี่ไปนี่เข้าเข้าเข้าไปเรียนปริญญาตรีเลยไหมครับหรือว่าต้องเข้าไปเตรียมพร้อมที่ประเทศญี่ปุ่นก่อนเดี๋ยวถามเกี่ยวกับชีวิต
เข้าไปเตรียมพร้อมก่อนค่ะใช่ค่ะก็คือจะไปเรียนภาษาก่อนหนึ่งปีค่ะก็คือเหมือนจบปีเพชรจบปีสองพันเจ็ดนะคะปีสองพันเจ็ดถึงสองพันแปดก็คือไปเรียนที่อ่าโรงเรียนภาษานะคะชื่ออ่า โตเกียว University of Foreign Study นะคะพอดีว่าเพชรได้จับฉลากได้ว่าเออจะไปเรียนโรงเรียนภาษาที่โตเกียวนะคะจริงๆมันก็จะมีเพื่อนส่วนหนึ่งที่เขาจับฉลากได้ไปเรียนภาษาที่โอซาก้านะคะก็คือมันจะมีสองทีมสำหรับบอนบูโชค่ะ
ครับ โอ้น้องเพชรก็อยู่
ก็เรียนภาษาหนึ่งปี
อยู่ที่โตเกียวยาวเลยสิครับนะเรียนภาษาที่โตเกียว
ใช่ค่ะเป็นเด็กโตเกียว
แล้วแล้วก็เรียนเรียนมหาลัยมหาลัยโตเกียวอีกอะนะครับอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าก็อยู่คนละมุมเมือง
อันนี้ สอบถามนิดนึงครับเวลาพอตอนเข้าไปเตรียมตัวเนี่ยเรายังไม่ได้เข้ามหาลัยเลยจากประเทศไทยเราไปเนี่ยตอนเข้าไปปุ๊บตอนจะเข้าปริญญาตรีนี่เราต้องสอบอีกครั้งหนึ่งไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อไม่ต้องสอบค่ะแต่ว่าเป็นสอบเหมือนกับภายในอ่าทีมมอนบูโชด้วยกันค่ะเหมือนกับว่าอ่ามันจะมีโควต้า
อ๋อเป็นคนที่ได้ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นก็จะมาสอบ
ใช่สำหรับคนที่ได้มอนบูโชด้วยกันค่ะก็คือเราจะไม่ต้องไปสอบแข่งต้องไม่ต้องเป็น entrance กับคนญี่ปุ่นนะคะแต่ว่ามันจะมีโควต้าสำหรับเด็กทุนมองนะคะก็คือแต่ว่าก็จะแข่งภาษากันดุเดือดมากตอนนั้นมันจะมีเอ่อ reading listening คันจิอะไรค่ะก็คือสอบญี่ปุ่นประมาณห้าวิชาแล้วก็สอบเอ่อคณิตคณิตศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์พื้นฐานนะคะอันนี้สำหรับสายวิทย์เขาก็จะเอาเจ็ดวิชาเนี้ยมาแข่งกันในประมาณหนึ่งร้อยคนที่แบบเป็นเด็กได้ทุนมองมาจากทุกประเทศ คือเราก็จะมีสิทธิ์เลือกคณะที่เราอยากจะไปเหมือนสอบ entrance แบบที่หนึ่งเราอยากไปที่ไหนที่สองอยากไปที่ไหนที่สามอยากไปที่ไหนนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือเอาคะแนนสอบภาษาญี่ปุ่นกับไอ้ วิทย์คณิตเนี่ยแหละค่ะมาวัดกันว่าสมมุติว่ามหาลัยนี้คณะนี้มีโควต้าสองคนเพราะฉะนั้นสองคนที่ได้คะแนน top ก็คือจะได้เข้าไปแต่ถ้าเราไม่ได้ ติด แบบ top rank เราก็จะต้องไปแบบไอ้ มหาลัยที่เราอยากจะไปลำดับที่สองลำดับที่สามแทนค่ะ
อ๋อแล้วแล้วน้องเพชรก็สอบได้สอบได้ที่มหาลัยโตเกียวใช่ไหมเลือกสามารถเลือกได้ที่มหาลัยโตเกียว
อ๋อ พอดีว่า เพชรมี trick ก็คือว่าเพชรจะเลือกคณะที่คนมันไม่เยอะ นะคะพอดีมันมีโควต้าใช่ในโตไดมันก็จะมีตั้งหลายคณะนะคะซึ่งจริงๆเราก็สามารถเลือกคณะที่แบบ
อ๋อ
มัน unique unique หน่อยคนไม่ได้ไปเยอะก็ได้ค่ะก็เข้าได้เหมือนกัน
แล้ว อืมน้อง แล้วน้องเพชรเลือกคณะอะไรนะครับที่เข้าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยโตเกียวตอนปริญญาตรี
วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ของชีววิทยาค่ะ
อ๋อครับ
ใช่จริงๆตัว
แต่ว่าเราก็ชอบด้านชีววิทยาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือจะเรียนทางนี้อยู่แล้ว ทีเนี้ยมันก็จะมีด้วยความที่โตเกียวนะโตไดเนี่ยมันจะเป็นมหาลัยที่ พิเศษนิดนึงตรงที่ว่า อ่า ตอนปีสองจบปีสองนะคะเราจะ สามารถมีคะแนนสะสมจากปีหนึ่งปีสองแล้วเราสามารถเลือกคณะใหม่ได้เอาจริงๆคือถ้าแบบใคร คิดว่าอยากจะเข้าแล้วไปวัดดวงอยากจะสมมติว่าสอบคณะแพทย์หรืออยากจะไปคณะแบบเภสัชอะไรเงี้ยค่ะก็คือจริงๆก็คือสามารถเปลี่ยนสายได้ในมหาลัย อืม
อ๋อครับอา
ก็คือเหมือนกับ เราอาจจะแบบเลือกคณะที่มันเข้าง่ายๆก่อนแล้วเราก็แบบค่อยไปแบบขยันเรียนในญี่ปุ่นแล้วก็ไป เปลี่ยนคณะทีหลังก็ได้
ครับ
ได้
อ๋ออย่างนี้ เอ๊ะอย่างนั้นเราลองถามหนึ่งพอเราเข้าไปได้แล้วคราวนี้เราถามถึงชีวิตความเป็นอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นหน่อยนะครับเราเพิ่งจบมัธยมยังเป็นวัยรุ่นเลยสมัยโน้นจบมัธยมหยกๆเนี่ยเข้าไปเรียนระดับปริญญาตรีที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งคงจะเจอเพื่อนใหม่ๆเยอะแยะเลยเนี่ยสภาพการเรียนความเป็นอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เอ่อแล้วแต่ปีนะคะอย่างปีแรกๆนะคะก็จะสนุกมากเพราะว่า แบบทุกที่น่าเที่ยวมากเลยก็จะเน้นเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตอนเรียนภาษาด้วยมันก็จะว่างๆนะคะปิดเทอมก็ไปเที่ยวนะคะซึ่งปีแรกๆเนี่ยไม่ค่อยเครียดเพราะว่าเหมือนกับว่า คนไทยที่มาด้วยกันจากเมืองไทยที่สอบทุนมองด้วยกันมาห้าหกคนก็จะมาอยู่ที่หอเดียวกันเรียนภาษาด้วยกันนะคะก็คืออย่างน้อยคือต่อให้เราพูดกับใครไม่ได้เราก็พูดกับเพื่อนภาษาไทยได้ นะคะแต่ว่าพอปีต่อมาหลังจากที่เราต้องสอบเข้ามหาลัยแล้วนะคะอันนี้ก็คือแบบเพื่อนบางกลุ่มที่เขาอาจจะแยกไปมหาลัยอื่นนะคะอันนี้ก็จะเริ่มโดดเดี่ยวขึ้นหรืออาจจะเจอเพื่อนน้อยลงเราก็จะต้องไปอยู่กับเพื่อนคนญี่ปุ่น
อืมครับ
ค่ะแต่ว่าพอดีช่วงนั้นอ่ะเพชรปีหนึ่งปีสองเพชรไปเข้า บุคัตสึบุคัตสึคือชมรมนะคะพอดีไปเข้าชมรมกีฬาของที่ญี่ปุ่นก็เลยได้เพื่อนที่อยู่ชมรมเดียวกันเนี่ยเขาก็จะแบบ
ครับ อืม
เหมือนเป็นคนญี่ปุ่นแบบใจดีนะคะเห็นแบบต่างชาติต่างด้าวมาแบบคุยอะไรไม่รู้เรื่องหรือทำการบ้านไม่ได้เนี่ยเขาก็จะมาสอน ค่ะก็ถือว่าโชคดีที่ที่ได้เพื่อนคนญี่ปุ่นมาช่วยในการเลือกการเรียนอะไรอย่างเงี้ยด้วย
อ๋อ อ๋อแปลว่าเข้าเข้าไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นก็ไม่ใช่ว่าเรียนอย่างเดียวนะยังมีการเข้าชมรมได้ด้วยนะครับแล้วเขามีลักษณะเห็นในในการ์ตูนญี่ปุ่นมีเยอะแยะเลยอนิเมะญี่ปุ่นเนี่ยเนาะเขาจะมีเรื่องชมรมนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งเลยใช่ไหมครับน้องน้องเพชรเข้าชมรมอะไรนะชมรมกีฬา
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มันมีกีฬาหลายหลายอย่างไหมครับ
บาสเกตบอลค่ะ เยอะเลยค่ะมหาลัยมันน่าจะมีทุกอย่างเลยนะคะแบบ มีมีเยอะค่ะแบบ
แล้วน้องเพชรไปเล่นอะไรพิเศษไหมครับเข้าชมรมอะไรพิเศษไหมครับ
ลาโคส เอาเพชรเพชรเข้าบาสเกตบอลนะคะ
โอ้โห
ค่ะพอดีว่าตอนมปลายชอบเล่นอยู่แล้วก็เลยแบบเออไปลองสมัครดูค่ะ
<laughs> โอ้โหเล่นตั้งแต่มปลายแล้วก็ได้ไปเล่นกับคนญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมครับเข้าบาสเกตบอล
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้จะมีจะมีหลายๆเรื่องเลยเนาะในไอ้การ์ตูนการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยบาสเกตบอลนะครับมีหลายเรื่องมีรู้สึก
อ๋อสแลมดังสแลมดังก็ต้องอ่านก่อน
สแลมดัง <chuckles>
อ่านก่อนแต่คุยกับเขาไม่รู้เรื่องใช่ค่ะต้องอ่านก่อน
โอ้สงสัยน้องๆใครๆพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยเคยอ่านสแลมดังกันนะครับนะต้องมีนะมีเบอร์เบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม <chuckles>
ใช่ ใช่มันมีในใจ <chuckles>
อ๋อครับแล้วแล้วแล้วต่อต่อจากนั้นลองลองเล่าเล่าชีวิตเอ่อชีวิตเอ่อนอกจากชีวิตการเรียนแล้วมีชีวิตท่องเที่ยวไหมพี่โอ๊ตเพลินพี่โอ๊ตไปแอบเจอนะครับไปไปแอบเจอรูปนะเผื่อจะแนะนำนิดนึงว่าเรามีได้ไปเที่ยวไหนบ้างตอนอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับอันนี้เห็นรูปเท่ๆเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋ออัน อ๋ออันนี้ก็คือตอนนั้นก็คือเหมือนกับพอเราได้ทุนมอนเสร็จใช่ไหมคะก็เราก็จะเปลี่ยนทุนไปเรื่อยๆนะคะตอนปอเอกเราก็ไปได้ทุนของอิโตเอ็น นะคะแล้วพอดีอิโตเอ็นเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมด้วยความที่เขาเป็นบริษัทญี่ปุ่นที่ต้องการจะเผยแพร่วัฒนธรรมญี่ปุ่น
อ๋อ
นะคะเขาก็คือจะมีแบบ กิจกรรมเยอะมากอย่างเช่นอ่ามีแต่งกลอนญี่ปุ่นรักคุกาคิอย่างเงี้ยก็คือเชิญเราไปดูไปซึมซับ นะคะอ่า วัฒนธรรมญี่ปุ่นพาเราไปดูแบบการละครคล้ายๆโขนนะคะแต่ว่าแบบเป็นแบบของญี่ปุ่นเป็นโนอะไรเงี้ยก็คือพาเราไปดู พาเราไปดูทาคาราสึกะที่แบบร้องเพลงเป็นภาษาญี่ปุ่นแสดงบนเวทีอะไรเงี้ยก็มีนะคะแล้วก็เรื่องของท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็แบบจะมี น่าจะมีเป็นแบบเกือบทุกๆ quarter เลยนะคะก็คืออย่างตอนนี้ก็คือเขาพาเพชรไปแจกน้ำนะคะแถวแถวอีวาเตะแถวแถวภาคเหนือที่ตอนนั้นมันมีข่าวแผ่นดินไหวแล้วก็ สารกัมมันตภาพรังสีรั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันก็จะมีช่วงที่เขา หาแบบมีกิจกรรม volunteer ให้เราแบบไปช่วยแล้วก็พอช่วยเสร็จก็คือพาเราเที่ยวด้วย ค่ะ
อืมครับเอ๊ะเมื่อกี้แนะนำว่าน้องเพชรจริงๆปริญญาตรีปริญญาโทนี่ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นใช่ไหมครับแล้วก็ปริญญาเอกนี่เป็นทุนอิโตเอ็น
ค่ะ ตรีโท ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือจริงๆจริงๆทุนมองอ่ะขอขอก็ได้นะคะขอถ้าถ้าเกรดดีก็ผ่านนะคะคือจริงๆก็ได้
โอ้โห มีเยอะ
ทุนมองขอได้ค่ะทุนมองขอได้ ได้ด้วยแต่ว่าได้พร้อมกับอีโตเอ็น
นะ
<laughs> ก็เลยเลือกอีโตเอ็นเพราะว่าเขาพาไปเที่ยวด้วย
อ๋อไหนไหนช่วยช่วยแนะนำบริษัทอีโตเอ็นหน่อยสิครับว่าอีโตเอ็นนี่คืออะไรครับ
อ๋อเป็นบริษัทอ่าจริงๆประเทศไทยก็น่าจะมีขายนะเป็นบริษัทชาชาญี่ปุ่น
ครับ
ค่ะ ก็คือเขาทำชาญี่ปุ่นขายเนี่ยแหละค่ะขายในประเทศญี่ปุ่นด้วยแล้วก็เหมือนมีส่งออกไปที่อเมริกาด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มีเข้ามาที่อาเซียนด้วยที่ไทยด้วยค่ะ
อ๋อก็แปลว่าบริษัทบริษัทที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็มีสนับสนุนทุนเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับมี
ใช่ค่ะจริงๆเยอะนะคะมีหลายๆทุนเลยนะคะอาจิโนโมโตะก็มี เอ่อ
อืม
มีเยอะค่ะมีห้าหกบริษัทเท่าที่เพชรแบบรู้ๆเท่าที่เพชรลองยื่นใบสมัครไปก็แบบห้าหกที่แล้วค่ะก็คือจริงๆเขาจะมีทุนใช่
เห็นเคยได้ยินอย่างอย่าง ในแนวของโอ๊ตก็จะมีพวกโตชิบ้ามีพวกฮิตาชิ
อ่าใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
นะพานาโซนิกอันนี้ก็ก็จะมีทุนให้เหมือนกันนะครับในด้านด้านไอทีอิเล็กทรอนิกส์อ๋อทางด้านอิโตเอ็นนี่ก็เขาให้ทุนเอ่อ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
specific สาขาไหมครับเลือกว่าจะต้องเรียนสาขานี้หรือว่าสาขาอะไรก็ได้
ไม่มีค่ะ อิโตเอ็นไม่มีเลย สาขาอะไรก็ได้ค่ะอิโตเอ็นให้ให้ให้แบบสาขาอะไรก็ได้ค่ะโทก็ได้เอกก็ได้ตรีจริงๆก็ก็มีให้บ้าง
อ๋อครับ <chuckles> โอ้ได้ได้ได้แทบแทบทุกอย่างเลยนะครับนะเออแล้ว
ใช่ค่ะค่อนข้างกว้างเลย
เดี๋ยวเราคงจะมาค่อยมาคุยเรื่องเกี่ยวกับการเรียนกันทีหลังนะครับนะอันนี้เราดูชีวิตความเป็นอยู่ตั้งแต่ก่อนไปก่อนก่อนไปเตรียมตัวยังไงอ่ะไปได้ยังไงโอ้มีทุน
ได้ค่ะ ค่ะ
support ความเป็นอยู่มีนะมีทั้งนักเรียนไทยนักเรียนต่างชาติอยู่ที่นั่นด้วยใช่ไหมครับอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะช่วงเรียนน้องเพชรนี่เรียนอยู่ประเทศญี่ปุ่นนี่รวมกี่ปีนะครับ
ใช่ค่ะ สิบปีค่ะสิบปีใช่ค่ะ
โอ้สิบปี
ภาษาหนึ่งปีภาษาหนึ่งปีแล้วก็ตรีอีกสี่ปีเป็นห้าปีแล้วก็โทสองปีแล้วก็เอกสามปีเป็นสิบปีพอดีค่ะ
โอ้โหสิบปีพอดีไอ้เรื่องการเรียนเกี่ยวกับการเรียนเรื่องว่าเรียนอะไรต้องเตรียมตัวยังไงเดี๋ยวอันนี้คงจะเป็นอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะเชิญน้องเพชรมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมตัวการคุยกับที่ปรึกษาการทำวิจัยนะรวมถึงการเรียนที่ญี่ปุ่นยากไหมนะครับนะวันนี้ก็ได้ได้ข้อมูลคร่าวๆจากน้องเพชรนะครับว่าเรียนโอ้โหเรียนเรียนญี่ปุ่นไม่ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับ
ใช่ ได้เลยค่ะ อ่า ได้เลยค่ะ สนุกค่ะสนุกค่ะ
สนุกนะครับ
ไม่ยากค่ะสนุก
มีมีอะไรอยากฝากถึงน้องๆผู้ฟังบ้างนะครับถ้าเกิดใครที่อยากเรียนญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องอ่ามีความตั้งใจยังไงบ้าง
ก็ก่อนอื่นเลยนะคะก็คือ อ่าเราต้อง พยายามหาข่าวเยอะๆค่ะจริงๆมันมีทุนเยอะมากในประเทศไทยนะไม่ว่าจะเป็นเด็กที่อยากจะไปเรียนปริญญาตรีที่ญี่ปุ่นหรือว่าคนที่เรียนตรีจบแล้วอยากจะไปเรียนปริญญาโทที่ญี่ปุ่นนะคะจริงๆมันมีทุนค่อนข้างจะเยอะแล้วก็หลากหลายนะคะอันนี้ก็คือ เดี๋ยวเข้าในเพจของ อ่า สมาคมก็น่าจะมีข่าวสารนะคะบอกมาเรื่อยๆนะคะเรื่องของข่าวสารอันนี้คือเราต้องเตรียมตัวนะคะติดตามข่าวสารเยอะๆแล้วก็อีกอันหนึงก็คือว่าให้เรียนภาษาอังกฤษไปด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่อะคืออย่างน้อยข้อสอบมันเป็นภาษาอังกฤษหรือไม่ก็แบบเขาต้องสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษอยู่แล้วอันนี้ก็คืออาจจะต้องเตรียมตัวในเบื้องต้นนิดนึงนะคะแต่อย่างในเรื่องภาษาญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
จริงๆก็คือแล้วแต่คนเลยคือบางคนก็แบบไปเรียนตายเอาดาบหน้าก็ได้นะคะจริงๆมันก็เป็นความสนุกอีกแบบนึง นะคะก็เหมือนกับอย่าเพิ่งไปซีเรียสว่าแบบตัวเองแบบเออพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ก็เลยแบบ
อืมครับ
อาจจะแบบกลัวไม่กล้าไปญี่ปุ่นนะคะจริงๆก็คือแบบทุกคนไปได้นะคะจริงๆก็แบบไม่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นก่อนไปด้วยนะคะแต่ก็สามารถอยู่รอดได้นะคะก็คือจริงๆก็คือถ้าอยากไปมันก็มีทางให้ไปค่ะก็สู้ๆนะคะ
ครับ ได้ได้ไปญี่ปุ่นเดี๋ยวก็ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นจากชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับนะแล้ว
ใช่ค่ะ
ที่มหาลัยที่ญี่ปุ่นก็มีการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่นให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ก็ทุกคนก็ขอให้มีความตั้งใจนะฮะแต่ถ้าเกิดได้ภาษาญี่ปุ่นก่อนก็ดีนะครับอย่างแต่อย่างน้อยต้องได้ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับเพื่อในการ
ค่ะ ใช่ค่ะให้ได้ภาษาอังกฤษก่อนจะได้สอบผ่าน
สื่อ สารกันได้ <laughs> จะได้สอบผ่านด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค โอเคครับวันนี้วันนี้ก็ขอบคุณน้องเพชรนะครับก็เดี๋ยวมีโอกาส
ขอบคุณมากค่ะพี่โอ๊ต
ก็จะเจอกันคุยกันใหม่นะครับครับขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็ก็เราก็ได้ ได้คุยกับน้องเพชรนะครับศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยโตเกียวนะครับที่เรียนตั้งแต่ปริญญาตรีโทจนถึงเอกนะครับก็ไว้ครั้งหน้าเราก็จะมาพบกันที่ โอ เจ แซด Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คงจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆต่อไปนะครับขอบคุณครับ